แปลงร่างติดแผ่นร้อนแล้วค่ะวันนี้มา say hi กล้องเร็ว
มึงใส่ผ้าคลุมได้ปะ
เฮ้ย
มึงใส่เลยมึงใส่เลย
เก็บของ ย้ายโรงแรม ตอนนี้กำลังใช้ Translate ในการแปลนะคะ เคยเห็นคนหิวไหมครับ พนักงานคุยไม่รู้เรื่อง สุดท้ายก็คือคุยภาษาอังกฤษไม่ได้เว้ย น้องกูจะฆ่าละ สายตาอาฆาตเพราะว่าหิว สายตา ปกติเท่ากับ เอาละค่ะ มารอดูกันว่า อาหารจะเป็นอย่างไร นี่ เพื่อนหาย เพื่อนอยู่นะ เพื่อนอยู่นี่ เพื่อนถ่ายรูปอยู่ มันเหมือนเจียงฮั่นลู่อู่ฮั่นอย่างนี้แม้แต่หนาวอ่ะ เออ <laughs> แว่นขึ้นฟ้ามือแข็งนะคะ ตอนนี้มาที่ห้างยูโร ยูโรอะไรอ่ะ ยูโรพลาซ่า มาดูกระเป๋านะคะ แล้วก็นี่ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม Pop Mart Pop Mart ใหญ่มาก <laughs> เราจะไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กัน Let's see
来，嘎嘎香的。
นี่นะคะ เขาบอกว่าต้องรอนี่สตรอเบอรี่ใหญ่มาก พริก พริก สตรอเบอรี่ใหญ่จริง อันนี้พริกครับ chili banana ลองไหมพี่บุตร เอ๊เราซื้ออันนี้มาค่ะ สตรอเบอรี่ อุ้ยในกล้องหน้าบุตรดีมาก ในกล้องหน้าดีเวอร์ ขอกัดหน่อย แข็งมาก อะไร เหมือนคนมีฟันปลอมอ่ะเอาไป
天哪，我来，嘎嘎香的。
โอ้โห
เหมือนไอติมเลยอ่ะ
ไอติม มันไม่ใช่พาหนูลูนะมันคือไอติม
เนย แต่อร่อยดีนะ
ฮะเดี๋ยวฮัง
แข็งมาก เต็ม10ให้7เต็ม10ให้7เนาะ นี่เห็นโบสถ์ไหมเห็นโบสถ์ข้างหลังนั้นไหมเดี๋ยวเราจะไปวันอื่น เดินเล่นมาตามถนนนะคะ แล้วก็บังเอิญมาเจอสวยมากสวยมากๆเลย สวยมาก ดี
Where we wanna go หน้าแดง
Go buy my luggage so damn bad.
ๆรอลุ้นนะคะว่าวันนี้จะหมดไปกี่หยวน
<laughs> ไม่อยากพูดแบบนี้เศร้าอันนี้ห้างเปล่าวะ
เอ๊ะ
เข้าไปดูหน่อยปะ
เออไปทุกทางเลยที่นี่
อ๋อ
ระวัง
ไปครับไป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 
ระวังลื่นระวังลื่น
ไป
ขาไฟแดง รอมันสุด
อ๋อนี่เขาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
黑龙江省中旅国际旅游有限公司精品冬季线路推出
อันอ๋อเอเจนซี่นี่ไง
冰雪大世界免费直通车，哈尔滨市区一日游，亚布力滑雪一日游，雪。
ซื้อกระเป๋าใหม่นะคะกระเป๋าแตกพนักงานบริการดีมาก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 
反正这个拉锁是防爆的。
คือในอากาศ-16 องศาตอนนี้ทุกคนแย่งกันซื้อไอติม ทุกคนแย่งกันซื้อไอติมเกิดอะไรขึ้น ดูดิเขากินไอติมกันทำไมหรอ กินไอติมทำไมอะแก นี่ไงเรามาตามหานี่กันนี่นะคะ เราจะไปกินกัน ตามกันไปเลยพี่บูด นี่ นี่ ทุกคนกินนะคะดูสิ ดูสิ ดูดิ creamy bread นี่ป้าซื้อตรงนี้ป้า หมูสั่งตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ไปเอาข้างในหรอ นี่นะครับได้มาแล้ว ใหญ่มาก มารับขนมปังตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาไอติมมันข้างบนไอติม16 ลบ 16กูจะบ้าตาย มารับไอติมตรงนี้นะครับ เชียนี่ได้แล้ว เฮ้ ไอติมอร่อยมาก
อร่อยแบบ
แต่ตอนนี้อากาศติดลบ16 องศาแต่ว่าอร่อยมากอร่อยคุ้ม
ต้องมาพรุ่งนี้ต้อง
พรุ่งนี้จะมาอีก คือ จริงๆอ่ะมันมีหลายรสเนาะหลายรสชาติแบบโอริโอ origin อันนี้ที่เรากินอ่ะน่าจะ original คือมันใช่อะไรหรอกคือเราอ่ะ คือ
พูดไม่เป็นแค่นั้นแหละ
คุณไปเห็นคนต่อแถวด้านหลังนี้ไหมคนต่อแถวข้างหลังคือมันเยอะมากแล้วเขาก็แบบเร่งแบบสั่งเร็วๆสั่งเร็วๆสั่งเร็วๆอย่างเงี้ย เราก็เลยชี้
ก็โชว์รูป
ก็เลยโชว์รูปชี้จากในโทรศัพท์แล้วก็เอานี่แหละเอานี่แหละอะไรอย่างงี้ก็เลยได้ไป original มาแต่ว่าอร่อยมากอร่อยมากๆคือแบบ รสนมเข้มข้นทุกอย่างเข้มข้นเนาะ เลิศคุ้มกับการฝ่าฟันฝูงชน
ฝั่งนู้นก็เยอะนี้ก็เยอะ
ใช่เยอะไปหมดอันนี้คือซาแล้วนะคะเมื่อกี้คือแบบว่าเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูรอดูว่าเราจะกินอะไรกันต่อ มาหาอะไรกินนะครับ มาหาอะไรกินตอนกลางคืนอยากกินอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อกัวเปาโรที่เขาบอกว่า ใครมาก็ต้องกินใช่ไหมพี่บุตร
ก็เป็นหมู
แต่เป็นหมูที่บุตรกินไม่ได้เดี๋ยวน้องนุ่นจะกินให้เอง อันนี้คืออะไรอ่ะ ทาโกปะอันนั้นอ่ะ ทาโก เขาเต้นมันมากเลยอ่ะ ปลาหมึก เอาดิ พี่เอาด้วยพี่กินด้วยอ่ะผลไม้ ไหม เอาอันเดียวหรือเอาสองอัน
จะกินอะไรอีกปะ
กินไปเรื่อยๆระหว่างทางอ่ะ หยิบให้เขาหยิบให้เขาเออ นี่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าถ้ามาก็ต้องกินนะ feel แบบหมูทอดน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยปัวเปาโร่ มาต่ออีกร้านนะคะมากินอีกร้านหนึ่งมาลองเนื้อใหญ่ๆเสียบไม้
你听我的，不要浪费了。你买，
หลังจากหาอะไรกินเสร็จนะคะ ก็มาดู เห็นหางตาไกลๆว่ามีหิมะแบบก้อนใหญ่ๆ ก็ <laughs> เลยชวนกันเดินมาดูว่า จะเจออะไร
ครับ
ตอนนี้อากาศเท่าไหร่นะพี่บุตร
-17
ตอนนี้อากาศ-17มึงเปิดอันนั้นดิ
เกาหลี
เปิด feel like feel like
คือไร
feel like
ก็ดีเนาะ
มึงตั้งตรงๆตั้งตรงๆ
-22
-24วะ
24ใช่
<laughs> feel like -24ค่ะ สุดยอด แต่แบบกลางวันกลางคืนอากาศอะหมายถึงว่าตัวเลขอุณหภูมิอะไม่ต่างกันมากนะแต่กลางคืนหนาวกว่าเยอะมากๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูกันครับ
啊，
ป้ามาขายของ
走啊走啊，
พาไปเลย
<laughs>
โอ้นี่ไงสะพานนี้
<laughs> ใช่ใช่สถานี
นุ่นไอที่นุ่นที่นุ่นเคยบอกไม่ใช่นุ่นวะ
啊，
<laughs>
去玩漂移没有一帅哥美女。
等一下
เขาว่าไง
啊，走啊走啊，我领你去玩一下去，那好了，走，
ป้าพูดเยอะ
走路上好看。
โอ้ยอันนี้หิมะ หิมะของจริงนะคะ ไม่ใช่โฟมนะคะท่านผู้ชม
哎，
อ๋อมันมีไฟเว้ยบุตร มันมีไฟ
别这个疯了，还有我在塔圈上呢。
อ้าวปล่อยกูพูดคนเดียววะ <laughs> กูบอกว่ามันมีไฟเว้ย มันมีไฟอย่างเงี้ย
ไหน
นู่น
อ๋อ
ว่าอาจจะคนละบรรยากาศหรือเปล่า ไม่เห็นมีลูกกลางคืนเลยวะ มันลงเข้าได้เหรอ ยามไม่ให้เข้าปะเนี่ย
走啊走啊，在前面玩漂移啊，美女，还要不要去？
เท่าไหร่นะสรุป2 คน40 70
你俩是韩国、
ไทยกัว
日本、泰国？哎呀妈，你这中文说这么好啊，美女，
เออ
好厉害厉害！
โอ้โห
玩漂移啊啊！就60最低了啊，美女，你说了算，就60啊，别再讲了，再讲吧，老板不乐意了。啊，走。
60 2คน ต่อราคาเก่งมากลูกเยี่ยมเฮ้ยชิงเต่า <laughs> ชวนกูกินอีกแล้ว ฮะ
走带你来
โอ้ยนอนกับหิมะเลย
เนี่ย จับแผนเรียบร้อยแล้วพี่นุ่น
来喽，
บู เขาให้เข้าหรอ
走走走。
นี่น้ำแข็งนะเนี่ย เนี่ยน้ำแข็ง บุตรโดนดึงตัวไปแล้ว
นี่นึกเปิดแฟลชแน่เลยว่าละทำไมสว่างจัง เย้เราจะมาเล่น มาเรียกว่าอะไรนะพี่นุ่น
นั่นแหละสิ เขาเรียกว่าอะไรหรอ
ไอบอลบอลแล้วก็สโนว์ <laughs> มีบอลบอลแล้วก็สโนว์
ทำไมถึงไม่มากลางวันหรอ
นั่น
เอาละครับมาเล่นตอนนี้ในเวลากลางคืนกลางวันเขามีให้เล่นไม่เล่นนะ เล่นกลางคืน ฮะ นั่งอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเชื่อ
我这肯定要钱的。
เฮ้ยหนาวใช่ไหม
准备发车。嗨，嗨，พี่นุ่นไฮ
โอ้ มึงมันจะเรื่องไหม
好，谢谢。
กู
พี่นุ่น
กูกลัว
你看这俩还是泰国的，说话还听不懂。哎，出发，太冷，我不想坐。
啊，对。
我操！
<laughs> 笑，不能让夏志明啊。
哈哈。
ฮัลโหลที่นู่น
หนาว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 
สวัสดีครับ
หนาวไหวหน้าแดงหมดแล้ว
โห หน้าแดงจริง
ไปเรา
สวยมาก
กินปลาหมึกกันดีกว่า เชื่อเถอะว่าเนี่ย แดงแบบโอเค ฉันแต่งตา ฉันปัดคิ้ว แต่แก้มเนี่ย no makeup จ้ะ แดง
แดงของจริง
<laughs> แดงของจริง แดงมาก หนาวมาก
สาวจีนา
หนาวมาก
สาวคนจีน
<laughs>
นะ อยากแดงมาก
มึง มือไอ้บุตรเป็นฮีเตอร์ <laughs> บุตรมีฮีเตอร์ประจำตัว ร่างกายมันผลิต ความร้อนได้ด้วยตัวเอง
เออมันไม่อดีใช่ไหม
ลงไอจี <laughs>